สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ อ่ะ ลุยกันต่อนะฮะ FC เนาะ ผมก็ทำการขึ้นด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยด้านล่างกันต่อนะฮะพี่น้อง <coughs> ก็ปูนก็ค่อนข้างเหลวเนาะทุกท่าน
ไม่พอดีว่ะ
ผสมปูนนี่ไม่พอดีสักอย่างเลยนะฮะ
คู่ที่สองนะครับผม
มันต้องโกโกไลท์นะผสมปูนนี่ ตอนนี้ฝากถึงโกโกไลท์นะฮะ คนผสมปูนดีนะ ต้องโกโกไลท์เท่านั้นนะครับพี่น้อง เราก็ขึ้นไปก่อนเนาะ ตก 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 พี่น้องจะตกนะครับ
สามครับผม
จะเจออยู่ปะ
นี่นะครับ ก็ทำการติดเครื่องมือเรียบร้อย แล้วก็รอให้มันเข้ากัน แล้วเราจะใส่น้ำ
โอ้ สองหลุมนี่ปิดประตูเงียบเลยเนาะ ลุงนี่กับ
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
ไม่รู้
เฮ็ดหยังกัน เฮ็ดหยังกัน
แย่มันอยู่
หายใจออกเหรอ
เสียงอะไรวะ
ร้อนแล้ว
เสียงยายซู
นี่ซูป่ะ
โอ้
โอ้ ยายซูมาขายกล้วยทอดนะฮะ FC
นั่งไม่ได้เอาไหว
แล้วนั่นเลย ฉาบปูนอยู่ แล้วสิเลยเอ๊ะ มันไม่ได้แล้วได้ อันนี้นะฉาบปูนอยู่ได้ ฉาบปูนนี่ยังว่าแล้วแล้ว
หน้าตานี่แหละ
สิแล้วไปสิเลยแต่นี่นะ
เด้อ สังคมเรายังบ่แล้วเด้อ
มันแล้วอยู่ในฉาบปูนอยู่นี่
คู่ที่สาม
เดี๋ยวยังไม่ได้ รอก่อนค่ะ
ฮะ
เออเปิดห้องรอ
ที่จริงมันใช้แค่3คู่นะครับนะแต่อันนี้มันเกิน
ขึ้นแบบไหน แบบนี้เหรอ พวกเจ้าแล้วมันทำก้อนค่อยไม่เข้าไป
ไปไหนยายสู้ ไปขายแล้ววะ
ได้สู้ไปขายกล้วยทอดกล้วยทอด
เราก็จะรอให้ ปูนมันเข้ากันนะครับผม
พ่อจะบ่เอ่ย
พอ
พ่อก็เมื่อเอานะลูกเนาะ
พอ
สมบูรณ์แล้วผสมบูรณ์แล้ว
เป็นไงจะไม่พอ เนาะ FC เนาะ แกงนี้มันไม่หมดถึง สอบหนึ่งล้อนี่แค่จะเสร็จแล้วนี่
ได้แล้ว
พรุ่งนี้นี่ผมจะเอาปูนนะฮะ FC
เข้ากันแล้วนะครับผม
ที่ผมซื้อมาไว้เพื่อที่จะทำคอกหมูเนาะ เอามาใช้ก่อนนะฮะ FC เอามาใช้ก่อน แล้วค่อยซื้อมาแทนนะฮะ FC พรุ่งนี้ก็มาเหมือนเดิมนะฮะ
ไม่เต็มเลยพอแล้ว
โอ้ มาแล้วเหรอ ครับผมระวังก็ตกเด้อ ว้าย
ว้าย
นี่นะครับพี่น้อง แล้วก็มาขึ้นอีกเนาะ ครั้งที่สองเนาะก็สมบูรณ์ นะครับ
จานิชาแนล ช่องใหม่นะคะเนาะ
ปูนมาแล้วปูนมาแล้ว
ช่องใหม่มาอีกพวกเรา เดี๋ยวก็ช่องใหม่มาอีกพวกเราเดี๋ยวก็มีมามีมา
โอ้ ปูนก็ได้รอดเอา โอ้ยอย่าเฮ็ดเหลวหลาย มันเฮ็ดยาก
แล้วบ่
มันเหลวโพด
เอาก็นี่เอาอันนั้นก็นี่ครับ
มันเหี่ย
ทรายซึ่งบ่
โอ้ พอแล้วพอแล้วใส่ไม่ต้องใส่
ถูกเนาะ
มันเหลวโพดนี่นะ ใกล้แล้วครับ FC ทุกท่าน ถ้ามันเหลวนี่มันจะหกมันจะอันนี้เนาะ ทุกท่าน มันต้องแข็งๆหน่อย นะ ถ้ามันแข็งๆหน่อย เหนียวเหลวเกินนะฮะ พวกเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะฮะ ทุกท่าน
นี่ครับ
นี่ นะ ขูดออกเลยเด้อขอขูดออกเลย อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาช่องช่างพงไอเดียชาแนลด้วยนะฮะ FC สวัสดีครับ